คนโบราณเขาได้กล่าวว่าไว้ว่า อย่าบินสูงให้มากอ่ะ มันก็เหมือนพญาอินทรีกับนกกระจอกนกกระจิบเนี่ยแหละ ยิ่งบินสูงมากเท่าไหร่อ่ะ คนเราอ่ะยิ่งขึ้นที่สูงมากเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นน่ะ ยิ่งบินสูงมากเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งอันตราย เพราะยิ่งบินสูงอ่ะ มันก็ยิ่งตกลงมา เจ็บ เจ็บเลยแหละ อาจจะตาย มันก็เหมือนคนกระโดดจากตึกชั้น2เนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะ คนที่กระโดดจากชั้น2ชั้น3อ่ะ ไม่ตายนะ แต่เจ็บ แต่ถ้ากระโดดจากชั้น10เนี่ย ตายชัวร์ คอหักตาย ชั้น4ขึ้นไปเนี่ย ชั้นซีอ่ะ ตั้งแต่ชั้น4ขึ้นไปอ่ะ คือภาพใบนี้ก็เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ก็พยายามตะโกนบอกว่า เธอ อย่าพยายาม ทำอะไรที่ว่า มันเกินตัว คืออย่าบินให้มันสูงมากอ่ะ มันอันตราย การเล่นบอลลูนอ่ะ ถ้าบินสูงมากอ่ะ เวลามันตกอ่ะ มันเจ็บ แต่ถ้าบินไม่ได้สูงมากอ่ะ ก็ไม่เป็นอะไร เหมือนกับว่าถ้า คือในเรื่องของ การสื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชเนี่ย คือจริงๆอ่ะ ท่านเพชรน่ะมาเข้าฝันเอตั้งแต่เอเด็กแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ท่านไม่ได้แสดงตัวมาเข้าฝัน แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นใคร แต่มาเข้าฝันตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็เคยมาให้เห็นตัวจริงด้วย มาแบบปรากฏร่างแบบมีกายเนื้อเป็นมนุษย์เนี่ย เคยให้เห็นครั้งเดียว ทีเนี้ยตัวท่านเพชรเนี่ย ท่านก็เคย ชวนเอ๋อะเล่นหมากรุก ประมาณ3ครั้งนะ ในฝันน่ะ คือท่านน่ะชวนเล่นหมากรุก แล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งอ่ะ ท่านชวนเล่นหมากล้อมโก๊ะ แล้วเหมือนท่านเป็นคนชอบเล่นอะไรพวกเนี้ย ท่านก็ชวนเล่นอีก ทีเนี้ยครั้งที่3อ่ะ ที่ว่าท่านชวนให้เล่นตัวหมากล้อมโก๊ะเนี่ย คือท่านน่ะจะชวนเรากลับไปอยู่ด้วย ทีเนี้ยพอเราปฏิเสธไปอ่ะ ท่านก็โมโหอ่ะ ท่านก็อะไรอยู่ใกล้มือก็เขวี้ยงหมดอ่ะ ความที่ว่าโมโหอ่ะ ท่านก็ปัดแบบเอามือปัด กระจายเลยอ่ะ ปัดไอ้เนี่ย เขาเรียกว่ามันจะเป็นโต๊ะนะ ท่านก็พลิกเลยอ่ะ คือท่านเป็นคนขี้โมโห ถ้าถามว่า คือเหมือนเอ๋รู้สึกว่าท่านเป็นคนสองอารมณ์นะ คือเวลาใจดีก็ใจดี แต่เวลาท่านดุท่านดุนะ ถ้าถามว่าท่านดุขนาดไหนอะ เอาเป็นว่า คือเวลา คือท่านอะมาเข้าฝันเอ๋บ่อย คือบางครั้งอะท่านพูดเลยนะว่า ถ้าเป็นในนาคโลกอ่ะ คนที่แอบอ้างอ่ะตายหมดท่านพูดแบบนี้นะถ้าเป็นท่านบอกว่าถ้าเป็นในนาคโลกอ่ะไอคนที่มันแอบอ้างทุกคนอ่ะท่านเอาตาย คือท่านส่งไปเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้แทนอ่ะ คือไม่ต้องมาเกิดในจุติท่านบอกว่าถ้าคนพวกนี้มาอยู่ในภพนาคอ่ะ ท่านอ่ะเล่นหนัก คือประมาณว่าเอาแบบเอาเจ็บอ่ะ คือ โดนจับล่ามโซ่แน่เพราะว่าเอ๋เห็นท่านน่ะลงโทษนาคเกเรอ่ะแบบจับล่ามโซ่อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็ปวดหัวเหมือนกันตอนแรกอ่ะเอ๋ขำนะเอ๋บอกตรงนะว่า เอ๋เห็นคนอ้างตัวเป็นอัญรินทร์มาตั้งนานแล้วนะแต่เราไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้จริงๆว่าใครแต่เห็นมานานแล้วอ่ะประมาณ5 5 6ได้อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะมีเว็บไซต์เกี่ยวกับพญานาคอะเยอะแล้วทีเนี้ยปี 2556 กับ 57น่ะมันมีแม่นางอยู่คนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเขาอ่ะคือแม่นางอัญรินทร์ในอดีตชาติแล้วก็ ถูกฆาตกรรมแล้วก็เนี่ยเขามีผัวชื่อเพชรชลพัฒน์อะไรอย่างนี้แหละแล้วทีเนี้ยทางแม่นางอัญรินทร์ก็โพสต์ไปทั่วเลยแล้วคือปี 2554 55 56อ่ะคือเราจะเล่นเน็ตเยอะเพราะว่าเราเรียนคือตอนนั้นอ่ะคือเราเรียนจบมหาลัยมาแล้วแล้วเราก็มาทำงานทีเนี้ยบางทีเราว่างเราก็จะชอบเล่นเน็ตบางทีเราหยุดไม่ได้ไปทำงานเราก็จะเล่นเน็ตแล้วบางทีเราก็เข้าไปดูเรื่องเนี่ยแหละเรื่องใบหวยเรื่องเว็บพญานาคไปดูพวกเกี่ยวกับพวกเร้นลับอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เข้าไปดูเกี่ยวกับพญานาคคือตอนนั้นอ่ะคือเราก็ไม่ได้สนใจหลวงปู่ดามันนะเพราะว่ากับหลวงปู่ดามันเราเคยคุยอยู่3ครั้งเราก็นับถือท่านนะแต่ว่าไม่ได้คือเราไม่ได้สนิทกับท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์สายตรงอ่ะแต่เคยคุยกันแล้วด้วยพลังลึกลับบางอย่างอ่ะที่ตัวท่านเพชรน่ะมอบให้เราอ่ะมันก็เสือกทำให้เราอ่ะจำอะไรได้เยอะมากเลยว่าคือมันทำให้เราจำอะไรได้เยอะมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรพญานาคพญานาคพญานาคเนี่ยพอเรามานั่งนึกดูเนี่ยเราจำอะไรได้เยอะเลยทั้งที่ตอนแรกเราลืมไปแล้วนะ แล้วเราตอนแรกเราลืมไปแล้วนะว่าคนที่ทำเว็บสุวรรณาคาเป็นใครเราลืมไปแล้วแต่ด้วยพลังเร้นลับบางอย่างอ่ะมันทำให้เราอ่ะจำได้หมดเลย มันจำได้หมดเลยจำได้ว่าเนี่ยเราเคยดูหนังเรื่องรามายณะเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูมาหลายเวอร์ชั่นเพราะว่ารามายณะเนี่ยคนอินเดียเอามาทำหลายเวอร์ชั่น แล้วเราก็จำได้อะว่าคือมันอยู่ดีๆมันจะนึกได้เองเลยว่าตอนอายุ17เนี่ยเคยดูรามายณะแล้วก็มีฉากพญาอนันตนาคราชเรียกลูกๆอ่ะมาคุย4คนมีสาลีวหารสาลีวัดวานีกอลีส่วนสุโรจนาเนี่ยเป็นเมียอินทรชิตอินทรชิตก็เป็นลูกของทศกัณฐ์คือเราอ่ะอยู่ดีๆมันจะจำได้หมดเลยไง ซึ่งเราก็แปลกใจเหมือนกันนะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆกูจำได้วะว่าคุยอะไรกับหลวงปู่ดามันบ้าง มันผ่านมา 20 ปีแต่ก็เสือกจำได้อะ คือล่าสุดเนี่ยมันมีคนแอบอ้างอ่ะเป็นท่านเพชรเนี่ยเยอะ แต่ทีเนี้ยเราจะขอเล่าเป็นไทม์ไลน์แล้วกันว่า คือประมาณปี 56-57 เนี่ยมันมีแม่นางอัญรินทร์เนี่ยที่โพสต์ในเว็บพญานาคเป็น10เว็บเลย แม่นางอัญรินทร์เนี่ยไปโพสต์ในเว็บพญานาคเว็บหนึ่ง แล้วเว็บนั้นเนี่ยมันด้วยบารมีของท่านเพชรเนี่ยก็มีคนโพสต์ด่าประมาณ100คอมเมนต์ เราก็เข้าไปหัวเราะฮ่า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 แต่จริงเราไม่ได้ คือเราอะเข้าไปอ่าน ไม่รู้เพราะอะไรนะ เราเข้าไปอ่านแล้วเราขำ แล้วเราก็เลยไปคอมเมนต์ฮ่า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  อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเขาว่าเออมึงน่าจะไปดูหนังแขกบ้างนะ <laughs> ท่านเพชรไม่ได้มีภรรยาชื่ออัญรินทร์ซะหน่อย กูจำได้ กูเคยดูหนังแขกอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องนะ ก็เห็นแค่เนี้ยว่าเออมันมีคนอ้างตัวเป็นแม่นางอัญรินทร์ แล้วก็โพสต์ตั้งไม่รู้กี่เว็บ หลายเว็บอะมีแต่คนด่าทั้งนั้นเลย เว็บนี้ก็ด่า เว็บนี้ก็ด่า ส่วนเว็บสุวรรณาคามันล่มปี 2550 หลวงปู่ดามันท่านมรณะปี 2554 นะ ชื่อจริงท่านชื่อพระนิพนธ์สำเร็จกิจ นอหนูสระอิพอพานลอลิงสำเร็จกิจ พระนิพนธ์สำเร็จกิจอ่ะท่านมีสัญชาติไทย แต่ท่านเป็นคนเขมร พ่อแม่เป็นคนเขมรอพยพหนีมา หนีเนี่ยแหละพวกเขมรแดงเนี่ยไล่ฆ่า ท่านก็หนีมา แล้วก็พอเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ย ท่านก็บวช พอท่านเริ่มโตอ่ะ บรรลุนิติภาวะแล้วอะไรแล้วเนี่ย ท่านก็สนิทกับหลวงปู่สุขอ่ะ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์ ตัวท่านอ่ะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขอยู่แล้ว ทีเนี้ยเอก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมท่านถึงมาบวชนะ ท่านก็บวชกับหลวงปู่สุข แล้วก็อยู่กับหลวงปู่สุขจนหลวงปู่สุขมรณภาพ หลวงปู่สุขมรณภาพปี 2515 ตอนอายุ 95 แล้วทีเนี้ยท่านก็เลยย้ายไปอยู่กับหลวงปู่สวง เพราะว่าท่านก็รู้จักกับหลวงปู่สวง เพราะว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านเป็นพระป่า ท่านเดินทางบ่อย เดือนนี้มาจำวัดที่วัดนี้ อีก2เดือนไปอยู่วัดนี้ อีก2เดือนไปเขมร อีก2เดือนกลับมาไทย คือท่านจะเป็นประมาณว่าเดินทางไปทั่ว ทีเนี้ยเพราะหลวงปู่สวงเดินทางไปทั่วอีสานน่ะ ท่านก็เลยมาเจอกับเนี่ยแหละหลวงปู่ดามันหรือพระนิพนธ์ ตอนไปอยู่เขมรน่ะ คนเขมรเขาจะเรียกว่าท่านดามันหรือพระดามัน ก็เนี่ยคือประวัติที่เอ๋รู้นะ คือจริงๆแล้วประวัติหลวงปู่ดามันที่เอ๋รู้ลึกๆเนี่ยคือคนชื่อแก้ม คนชื่อแก้มกับพี่ฟ้าแล้วก็คุณอาร์ตเนี่ยเล่าให้ฟัง ส่วนคนที่ทำเว็บสุวรรณาคาเนี่ยเป็นนักศึกษาม.กรุงเทพ เรียนมัลติมีเดียปี 3 คณะบริหารธุรกิจสาขาคอมพิวเตอร์ทางธุรกิจหรือมัลติมีเดียทางธุรกิจ ชื่อ เล่นจริงๆอ่ะชื่อแป้งชื่อในเน็ตคือปลางชื่อจริงประภาดานามสกุลจุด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 ไม่ขอเอ่ยเพราะว่าเขาไม่อยากยุ่งเรื่องนี้ ตัวหลวงปู่ดามันท่านเป็นคนที่มีบารมีนะเพราะว่านักศึกษาม.กรุงเทพเนี่ย ทำเว็บให้ทำคอนเทนต์ให้หลวงปู่ดามันท่านจะไปมามาเขมรแล้วก็มาไทย จริงๆหลวงปู่ดามันน่ะมาไทยตั้งแต่ปี 2545 แล้วนะแล้วทีเนี้ยท่านก็กลับไปอยู่เขมรไปรวบรวมเงินบริจาคแล้วก็กลับมาที่ไทยอีกจะมาสร้างพญานาคแต่มันติดปัญหามันสร้างไม่ได้เพราะพื้นที่บนเนินเขามันเป็นที่ดินของกรมป่าไม้ นี่คือที่เอรู้เรื่องหลวงปู่ดามันครั้งแรกเนี่ยเอก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่สวงเป็นใครหลวงปู่สุขเป็นใครหลวงปู่สวงหลวงปู่สุขหลวงปู่ดามันเป็นใครคือเราไม่รู้เลยคืออยู่ดีๆก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ดามันอ่ะโทรมาขอเงินบริจาคแล้วก็โทรมาขอให้เราช่วยซื้อตะกรุดแล้วท่านก็ พี่เขาชื่อในเน็ตน่ะชื่อแก้มชื่อจริงชื่อโหนกชนิสลาชื่อจริงอ่ะชื่อชนิสลาชื่อเล่นชื่อโหนก ชื่อในเน็ตน่ะคือแก้มชื่อในเน็ตของเอ๋อ่ะมันมีหลายชื่อมีนภศรมีนภศรเนี่ยจริงๆเป็นชื่อเพื่อนนะแต่เอ๋ยืมมาใช้ทีเนี้ยเอ๋ก็เลยเปลี่ยนไงเพราะนภศรมันเป็นชื่อเพื่อนเราก็เลยเปลี่ยนไปใช้ออนมณีจันทร์คือออนมณีจันทร์เนี่ยจริงๆอ่ะเอ๋ตั้งไว้นานแล้วอ่ะประมาณปีจำไม่ได้อ่ะประมาณออนมณีจันทร์นี่ใช้มาตั้งแต่ปี 2545 ได้อ่ะ2545 2544อ่ะ แต่ก่อนหน้านั้นใช้อะไรก็ไม่รู้ใช้มาลัยสีรุ้งใช้ลูกแมวน้อยใช้แมวเหมียวอะไรเนี่ยแหละใช้หลายชื่อเหมือนกันก็มันเป็นชื่อในเน็ตไงจะตั้งอะไรก็ได้มันเป็นชื่อในเน็ตอ่ะจะตั้งอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่าคือตอนเป็นวัยรุ่นเราก็เล่นทุกเว็บมาเว็บอะไรเว็บบ้าๆบอๆก็เล่นเล่นพันทิป มีเล่นพันทิปแล้วก็เมื่อก่อนเว็บที่ดังๆอ่ะเอ็มไทย กระปุกทีนี่ เว็บพลังจิต ชื่อมันบอกเว็บพลังจิตอะแต่ตอนเข้าไปอะมีแต่แบบ ธรรมะทั้งนั้นเลยชื่อมันบอกเว็บพลังจิตแต่เข้าไปมีแต่ธรรมะทั้งนั้นเลยแล้วก็มีสายยานพญานาคในเนี้ยเยอะเพราะว่า แก้มเนี่ยรู้จักกับเอ๋เพราะเว็บพลังจิต แป้ง พี่อาร์ตเนี่ยรู้จักเอ๋อะจากเว็บอื่น พี่ฟ้ารู้จักเอ๋อะจากเว็บอื่น รู้จักจากเว็บอื่น รู้จักจากเว็บที่เกี่ยวกับพวกดูดวงเนี่ยแหละ อาร์ตนี่ก็เหมือนกันอาร์ตเนี่ยเขาเจอเอ๋ในเว็บที่เกี่ยวกับดูดวงแล้วเขาก็มาเจอเราอีกทีนึงเขาก็มาเจอเราอีกทีนึงในเว็บพลังจิต แล้วเขาก็เลยเข้ามาคุยเพราะว่าเขาเคยเห็นเอ๋อะไปเล่นเว็บที่เกี่ยวกับพวกดูดวงอะ เป็นเว็บทางพยากรณ์อะ พี่ฟ้ากับอาร์ตเนี่ยคือจะเห็นเอ๋เล่นพวกเว็บที่เกี่ยวกับการดูดวงอะพวกเว็บดูดวงอะ แล้วก็เจอในเว็บดูดวงก่อนแล้วก็มาเจอในนี้ คือเมื่อก่อนมันไม่ค่อย มีคนแอบอ้างอะ แล้วก็ ซับซ้อนไหมไม่ซับซ้อนอะมันก็ คือจริงๆอะตอนที่มีการ ทำเว็บให้หลวงปู่ดามันอะลูกศิษย์หลวงปู่ดามันโทรไปหา หลวงปู่ดามันอะ ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ตัวเราก็โทรไปเหมือนกันคนอื่นก็โทรท่านก็บอกว่าเนี่ยมีคนโทรมาวันนี้ตั้ง10 กว่าคน คนโทรหาท่านเยอะนะแล้วก็ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะมีคนไปหาท่านน่ะเยอะ แต่ท่านน่ะอยู่เมืองไทยแค่แป๊บเดียวไง คือท่านมาอยู่คือครั้งแรกอ่ะท่านเดินทางมาไทยอ่ะตอนปี45คือมาอยู่แค่แป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็กลับไปรวบรวมเงินในเขมรแล้วก็กลับมาอีกรอบนี้จะมาทำพญานาคแล้วทีเนี้ยมันติดปัญหามันทำไม่ได้ท่านก็เลยกลับท่านก็อยู่ประเทศไทยช่วงไปไปมามาไปไปมามาท่านจะอยู่ประเทศไทยก็ตอนปี2545 2548 2549และปี 2550เนี่ยลูกศิษย์หลวงปู่ดามันที่ชื่อพี่อาร์ตอ่ะ เขาโทรมาบอกเราว่าหลวงปู่มีปัญหากับคนพื้นที่คือตอนนี้กลับแล้วคือพี่อ่ะขับรถไปรับท่านแล้วท่านบอกว่าก็อาจจะแวะมาอีกเพราะว่าจากปราจีนบุรีไปเสียมเรียบมันก็ขับรถประมาณ 3-4 ประมาณ4 ชั่วโมงนะคือจากปราจีนบุรีอ่ะขับรถไปที่พำนักเดิมของท่านหรือที่วัดตรงเสียมเรียบที่ว่าท่านอยู่ประจำอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะคือถ้าเป็นคนพื้นที่ ถ้าเป็นคนพื้นที่ทางอีสานใต้อ่ะเขาจะรู้ไงว่าคือ ท่านไปไปมามาเหมือนว่าบางทีลูกศิษย์เนี่ยมารับ คือท่านอ่ะเป็นพระที่เก่งทางด้านถอนคุณไสยมนต์ดำอ่ะบางทีลูกศิษย์ที่เขมรเนี่ยโดนของอ่ะบางทีอ่ะเขาก็เอารถมารับท่านนะท่านก็ไปแล้วเราพอเสร็จธุระที่นู่นก็กลับมาทีเนี้ยพอไม่สามารถสร้างพญานาคได้ไม่สามารถต่อเศียรพญานาคของท่านเพชรได้อ่ะ ท่านก็กลับไปอยู่เขมร แล้วก็ความที่ว่าตอนที่ท่านกลับไปอยู่เขมรเนี่ย ตอนนั้นท่านก็80กว่าแล้วว่าพี่อาร์ตเขาบอกกับเราว่า คือหลวงพ่ออ่ะไม่อยู่ในไทยแล้วนะตอนนี้ท่านเก็บข้าวเก็บของเก็บทรัพย์สมบัติอะไรรวบรวมแบบพวกพระพวกของอ่ะของท่านอ่ะพวกพระพวกอะไรพวกเนี้ยท่านเก็บข้าวเก็บของอ่ะขึ้นรถกระบะกลับเขมรไปหมดแล้ว แล้วลูกศิษย์ท่านบอกว่า ตั้งแต่ท่านมาอยู่เมืองไทยอ่ะท่านป่วยบ่อย แล้วก็มีคนแอบมาขโมยของท่านด้วยมีคนอ่ะ ค่ะมีโจรอ่ะแอบมาขโมยของท่านด้วยมาขโมยพระมาขโมยของอ่ะ มีคนแอบมาขโมยของท่านแล้วก็ท่านมีปัญหาบางอย่างไม่สามารถทำตามที่ ตัวท่านเพชรขอท่านก็เลยกลับ ก็เรารู้แค่นี้ ปัจจุบันเนี้ยก็มีคนแอบอ้างเป็นหลวงปู่ดามันมีคนแอบอ้างเป็นอัญญลินหมดเลย แล้วก็ที่ล่าสุดเนี่ยก็มีคนแอบอ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ อัญญลิน มีคนแอบอ้างเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อัญญลินทัศนี เขาบอกว่ามีอ่ะแต่เรายืนยันว่ามันไม่มีอ่ะเพราะเราอ่ะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่เคยคุยกับหลวงปู่ดามันแล้วเราก็เคยดูหนังแขก ซึ่งมันก็ชัดแล้วว่ามันไม่มีแล้วที่สำคัญอ่ะตัวท่านเพชรก็มาเข้าฝันเราอ่ะเป็นร้อยรอบแล้วคือเรื่องอัญญลินอ่ะมันไม่มีมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าตอนที่เราโทรคุยกับหลวงปู่อ่ะหลวงปู่บอกเองว่าอย่ามาขอหวยก็มา ท่านไม่ได้สิงสถิตอยู่ที่นี่หรอก ท่านมีวิมานของท่านท่านอยู่กับบรรดาลูกๆมีเมียแต่จะมาไหว้ขอหวยก็มา ปีไหนอ่ะปี449มั้งประมาณปี2549อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ49 2549ท่านบอกอ่ะนี่จะมาไหว้ขอหวยก็มาท่านไม่ได้สิงสถิตอยู่ที่นี่ท่านมีวิมานของท่านท่านอยู่กับบรรดาลูกๆมีเมีย เนี่ยตอนนั้นนะที่เราได้ยินมาแบบนี้จนมาประมาณ ปีเนี่ยแหละก็อย่างที่บอกอ่ะประมาณปี56อ่ะเราเห็นมีแม่นางอัญญลินอ่ะปรากฏตัวขึ้นในเว็บพญานาคหลายเว็บ แล้วในเว็บพญานาคมันจะมีเว็บบอร์ด ตัวเว็บบอร์ดเนี่ยเราจะเข้าไปดูนะบางทีจริงๆที่เข้าไปดูไม่ใช่อะไรนะคือเราเข้าไปดูเพราะว่าคือเราเป็นคนชอบเรื่องเร้นลับไงเราก็เข้าไปดูมันก็จะมีแบบ คือเราอะเข้าไปตอบคำถามเขาเองอะเหมือนกับว่าบางคนเขาจะโพสต์ว่าเนี่ยฝันเห็นพญานาคสีฟ้าเนี่ยเมื่อเช้าฝันเห็นพญานาคสีดำมาหา เนี่ยไม่รู้เขาเป็นใครบางทีเราเข้าไปดูเราก็จะบอกเขาว่า พี่เอ๋อะเปิดไพ่ดูอะเขาน่าจะเป็นผัวเราในอดีตชาติอะอันนี้ที่เราเข้าไปดูอะคือเราเข้าไปเล่นไม่ได้คิดอะไรคือเราเข้าไปเล่นเฉยๆถ้าเราพอใจคนไหนเราก็คุยถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่คุยแต่เราเห็นว่ามันมีอัญญลินมานานแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าใครเขียนทีเนี้ยตอนหลังมันมีคนแย่งความเป็นลิขสิทธิ์อัญญลินแต่ทีเนี้ยตัวท่านเพชรนะเวลาเมาอ่ะท่านด่าเก่ง เวลาท่านเมาท่านด่าเก่งท่านบอกว่า ควาย มึงนี่โคตรโง่เลยกูก็ไปด่าอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์อัญญลินน่ะ ก็คือคนที่กูไปด่ากูก็ด่าอยู่คนเดียวด้วยมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครเป็นเจ้าของ คือตัวท่านเพชรเนี่ยท่านเป็นคนกินเหล้าจัดนะ โดยเฉพาะช่วงเครียดแต่เนี่ย คือช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพญานาคจะต้องถือศีลน่ะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลน่ะช่วงนั้นช่วงที่ท่านถือศีลน่ะท่านจะใจดีใจเย็นใจดีแต่ตอนนี้น่าจะกินเหล้าหนักกิน ท่านเป็นคนเกลียดคนเล่นการพนันแต่ตัวท่านน่ะเป็นคนชอบเล่นหมากรุก ท่านเพชรเป็นคนไม่เล่นการพนัน ท่านเกลียดคนเล่นการพนันเพราะว่าลูกหลานบริวารของท่านน่ะชอบเล่นพนัน ท่านน่ะ มองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ตกต่ำ คือปีนู้นแล้วอะตั้งแต่ปี47 48อะท่านน่ะเคยมาเข้าฝันบอกว่าการพนันคือประตูสู่นรกเป็นหนทางทำให้ตกต่ำตอนนั้นเราคิดว่าเป็นเทวดาอินเดียเป็นเทวดาแขก เราไม่ได้คิดว่าเป็นพญานาคแต่เราเห็นท่านนานแล้ว เคยฝันเห็นมานานแล้วแต่ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครประมาณปี 2550 มั้ง หรือ 49 น่าจะ 50 น่ะท่านเคยมาเข้าฝัน ให้ลูกชายมาคุยด้วย มาขอแต่งงานแล้วก็จะชวนกลับไปอยู่ด้วยซึ่งเรื่องนี้เราโพสต์ลงใน2เว็บคือเว็บ Diary Club กับเว็บพลังจิต Diary Club เว็บนี้มันล่มไปแล้วแต่ในเว็บพลังจิตเนี่ยเรายังมีโพสต์อยู่ถามว่าทำไมเราถึงโพสต์ลงเว็บพวกนี้ก็คือเราโพสต์หาเลข เราก็โพสต์มันเป็น ทำนายฝันดูดวงแล้วก็คนที่ฝันเห็นแมวฝันเห็นอะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยฝันเห็นปูตัวเบ้อเร่อเลยไม่รู้มันจะเลขอะไรเลข8ไหมฝันเห็นปูเราเคยฝันเห็นมดนะแล้วเราก็ไปโพสต์เนี่ยเราฝันเห็นฝูงมดแดงเยอะแยะเลยแล้วงวดนั้นนะหวยมันมีเลข8มา ทีเนี้ยเราฝันว่า วันตอนที่ฝันนะมันเป็นตอนไอ้นี่เลยนะ ตอนตี 4อ่ะวันมาฆบูชาพระจันทร์เต็มดวงฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งหล่อๆนะมาคุยกับเรา เขาก็บอกว่าให้เราอ่ะแต่งงานกับพ่อเขาให้กลับไปแต่งงานกับพ่อเขาเราก็บอกเขาว่าเอ้ยอะไร เธอแก่กว่าฉันอีกจะให้ฉันไปแต่งกับพ่อเธอได้ยังไง เธอก็อายุเยอะแล้วตัวเธอก็อายุเยอะแล้วจะให้ฉันไปแต่งกับพ่อเธอพ่อเธอนี่ไม่แก่หงำเหงือกเหรอเขาก็พูดแบบนี้นะทีเนี้ยสักพักเนี่ยตัวท่านเพชรเนี่ยก็เดินมา หล่อมากอ่ะบอกเลยโคตรหล่อเลยไว้หนวดด้วยนะ ทีเนี้ยพอเราสะดุ้งตื่นตอนเช้าอ่ะเราก็ เอาไปตีเป็นเลขว่าเนี่ยฝันเห็นรองเท้าทองคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โพสต์ว่าเนี่ยฝันนะเขาเอารองเท้าเจ้าหญิงอินเดียโบราณมาให้เป็นรองเท้าทองคำนะเป็นรองเท้าทองคำฝังเพชรฝังพลอยเป็นรองเท้าทองคำเนี่ยผู้ชายคนนี้เขามาขอฉันแต่งงานเขาเอารองเท้ามาให้เป็นรองเท้าทองคำเป็นรองเท้าทองคำฝังเพชรฝังพลอยเป็นรองเท้าแบบเจ้าหญิงภารตะเลยแล้วก็ฉันแปลกใจมากเลยทำไมพ่อกับลูกเนี่ยมันไม่แก่ทั้งคู่เลยพ่อก็ยังหนุ่มลูกก็ยังหนุ่มอยู่ เราก็ แปลกไงแต่ว่าอันเนี้ยเราโพสต์จริงๆยังมีข้อมูลตรงนี้ยังอยู่เลย เราเอาแล้วเราจำได้ตรงที่ว่าเราไปค้นในอีเมลแล้วเราเจออันเนี้ยเราก็เลยนึกออกไงว่าเฮ้ยอันนี้เราเคยโพสต์ลงในไดอารี่คลับอะ เราเคยโพสต์เรื่องนี้ลงในไดอารี่คลับทีเนี้ยเราลองไป search ดูปรากฏว่ามันไม่มีมันไปขึ้นในเว็บพลังจิต เพราะว่าเราเคยฝันแปลกๆแล้วเราเอาข้อมูลตรงเนี้ยพิมพ์ในไดอารี่คลับแล้วเราก็ก๊อปปี้จากไดอารี่คลับเนี่ยส่งให้เพื่อนทางอีเมล แต่เราจำไม่ได้ว่าเราก็โพสต์ในเว็บนี้ด้วยมันเป็นข้อมูลโบราณตั้งแต่ปี 2550 ที่เราโพสต์เรื่องนี้ที่ว่าท่านเพชรน่ะมาหาเราจริงๆแล้วก็ชวนเราแต่งงาน ซึ่งข้อมูลเนี้ยยังอยู่ในเว็บพลังจิตแต่ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ naakking.blogspot.com อ่ะ naanaagking.blogspot.com blogspot.com naakking.blogspot.com คือเราอ่ะอยากจะบอกว่า คือเราคิดว่าเจ้าของลิขสิทธิ์อัญรินทร์น่ะก็คือคนที่ท่านชอบไปด่า เพราะท่านก็บอกเราว่าท่านไปด่าอยู่คนเดียวแล้วด่าหลายครั้งแล้ว แล้วบางทีท่านก็พูดนะว่า เรื่องเนี้ยพ่อท่านรู้นะ เพราะว่าตัวท่านเพชรเนี่ยสนิทกับพ่อมากท่านก็เล่าว่า ท่านเอาปัญหาเนี้ยไปปรึกษากับพ่อแล้วท่านก็บอกว่า ไอ้พวกมนุษย์เนี่ย ทำให้ท่านเดือดร้อนไอ้พวกมนุษย์เนี่ยมันมาทำให้ฉันเดือดร้อนมาแต่งนิยายแต่งเรื่องแต่งราวสร้าง เรื่องสร้างราวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ คือล่าสุดเนี่ยท่านบอกว่าท่านอะ คุมเรื่องนี้ไม่อยู่ แล้วคนที่ท่านเลือกใช้งานก็คือเราเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ท่านก็มาถามเราเหมือนกันนะเราก็บอกว่า คือ มันเป็นที่ยุคสมัยอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ สมัยที่ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์น่ะ ก็คือนู้นน่ะเมื่อประมาณอะไรอ่ะพันกว่าปีที่แล้วอ่ะมันไม่สมัยนั้นคนยังขี่ม้าอยู่เลยสมัยเนี้ยโอ้ยประมาณว่าอยากคุยกันเนี่ยแชทนะสองวินาทีอ่ะคุยแล้วเหมือนเราอยากจะคุยกับเพื่อนคนเนี้ยส่งไลน์ไปแป๊บเดียวได้คุยกันละคือยุคสมัยมันไม่เหมือนกันยุคนี้มันเป็นยุคของสื่อสารมวลชนมันไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะคือท่านอ่ะเคยทำสงครามเคยรบแต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ เขาเรียกว่ามันเป็นยุค 5G มันเป็นยุคที่แบบ การสื่อสารมันมีอิทธิพลมากอ่ะ คือเอก็บอกว่า เราช่วยได้เท่าที่เราช่วย เพราะว่าเรื่องอื่นน่ะมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลง เรื่องอื่นมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่ตกลงกันไว้นั่นก็คือท่านแค่มาขอให้เราแก้ข่าวเรื่องอัญรินทร์ไม่มีตัวจริงไม่มีตัวตน ท่านขอร้องอ่ะให้เราแก้ข่าวเรื่องอัญรินทร์อ่ะมันไม่ได้มีตัวตนแล้วท่านบอกว่าให้เราอ่ะเขียนประวัติของท่าน ท่านบอกกับเราว่าท่านกับพ่อเป็นพญานาคที่มีชื่อเสียงมากในอินเดีย และท่านก็อธิบายมาเยอะมากเลยท่านบอกว่าในอินเดียมีวัด ของท่านมีศาลของท่านและประวัติของท่านน่ะเยอะและท่านน่ะเคยเกิดเป็นมหาราชสาลีวหารในราชวงศ์ศากยวงศ์และท่านก็พูดว่าเนี่ย ประวัติของท่านในอินเดียเนี่ยมีทั้งแปลเป็น13ภาษาเลยอ่ะมีทั้งภาษาอินเดียภาษาอังกฤษมีอะไรข้อมูลเนี่ยละเอียดมากทีเนี้ยตอนที่ท่านขอร้องให้เรามาแก้ข่าวให้ท่านเนี่ยด้วยความที่ว่า คือมันเป็นการรับใช้อ่ะเบื้องบนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราค่อนข้างระวังในการสื่อสารตำนานตรงนี้โดยสิ่งที่เราสื่อเนี่ยมันมีสองส่วนนั่นก็คือส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มาจากตำรานาคาปุราณะซึ่งเนื้อหาตรงนี้มันมีอยู่ในรามเกียรติ์ มหาภารตะประวัติปลีกย่อยตำนานพื้นบ้าน ซึ่งตรงนี้ มันเป็นหลักฐานโบราณ 3,000-4,000 ปีซึ่งเมื่อ 3,000-4,000 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีคนจารึกประวัติของพญาอนันตนาคราชและลูกๆอยู่ ซึ่งก็มีจารึกตรงนี้อยู่ในรามายณะและเนื้อหาที่เกี่ยวพัน ในตัวท่านน่ะที่ว่าขึ้นไปช่วยพระรามรบก็มี เพราะว่าท่านน่ะนำแล้วตัวท่านเนี่ยนำกองทัพนาคขึ้นไปร่วมรบ ในสงครามช่วยนางสีดา ซึ่งตัวสาลีวหารกับสาลีวัฒน์เนี่ยพา กองทัพนาคราช300ประมาณจริงๆในเน็ตมีนะประมาณละเอียดประมาณ รู้สึกจะประมาณ320 27หรือ28เนี่ยแหละ แล้วมีรายชื่อด้วยนะ ใน300กว่าคนน่ะมีรายชื่อครบหมดเลย นะคนนี้คนนี้คนนี้เป็นพี่น้องกันพ่อชื่อคนนี้คนนี้กับคนนี้เป็นพี่น้องกันพ่อชื่อคนนี้คนนี้กับคนนี้เป็นพี่น้องกันพ่อชื่อคนนี้แต่คนละแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นในตำนานหรือในเนื้อหามันมีความละเอียดมาก ส่วนเรื่องที่คนแย่งลิขสิทธิ์อัญรินทร์กันอ่ะเราไม่รู้ แต่ที่ท่านเมาแล้วมาด่าก็บอกท่านบอกว่ากูก็ด่าอยู่คนเดียวอ่ะก็อีคนนั้นนั่นแหละ อีคนนั้นนั่นแหละ ตัวต้นเรื่องตัวแสบ แล้วท่านก็บอกว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในไทยอ่ะท่านก็เครียดเพราะว่ามันบานปลายแล้วทีเนี้ยพ่อท่านก็รู้แล้วว่าลูกเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าพญานาคแบ่งภาคอวตารไม่ได้แล้วดันมีคนมาบอกว่าท่านอะแบ่งภาคอวตารได้มันก็ทำให้ เราก็ไม่ขอพูดดีกว่าเพราะว่า คนที่ไม่ชอบท่านก็มีคนที่ชอบท่านก็มีเพราะว่าท่านก็มีศัตรูเยอะ รบบ่อย รบกับอสูรรบกับครุฑ รบกับยักษ์เผ่าพันธุ์อสูรก็เผ่าพันธุ์หนึ่งเผ่าพันธุ์ยักษ์ก็เผ่าพันธุ์หนึ่ง พ่อเดียวกันคนละแม่ พระกัสยปะพรหมเทพบิดรน่ะพ่อทุกเผ่าพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวท่านน่ะก็มีศัตรูเยอะและการที่ว่าท่านน่ะมามีปัญหากับมนุษย์เนี่ย มันก็มีบางคนเนี่ยเสี้ยมไงว่า มันก็ทำให้ท่านเดือดร้อนอ่ะท่านเคยบอกนะว่าไอ้พวกมนุษย์เนี่ยมันทำให้กูเดือดร้อนมาแต่งเรื่องว่ากูอวตารได้แต่ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านโดนเพ่งเล็งโดนเบื้องบนอ่ะเพ่งเล็ง ท่านก็พูดว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านอ่ะใจดีกับมนุษย์มากแล้วนะหลายอย่างท่านก็ทน แต่บางทีเวลาท่านเมาอ่ะเวลาเมาอ่ะบางทีท่านไม่ไหวท่านก็ด่า ถ้าไม่เมาอ่ะก็เงียบแต่ถ้าเมาหนักๆอ่ะ ถ้าเมาหนักๆอ่ะท่านก็ด่า ด่าแบบแสบๆด้วยนะด่าแบบถ้าลองท่านได้เมาอ่ะท่านด่าและด่าแสบด้วยท่านบอกว่าที่ผ่านมาท่านด่าอัญรินทร์แค่คนเดียว คนเดียวแล้วคนนี้คือเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริง ซึ่งเจ้าก็น่าจะรู้ว่าหมายถึงใคร ท่านบอกแบบนี้นะ ท่านบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าเราอ่ะจะโง่ ยังจะต้องมาถามท่านอีกเหรอว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ท่านก็บอกท่านก็ด่าอยู่คนเดียวอ่ะท่านบอกว่าท่านด่าอยู่คนเดียวอ่ะ ก็น่าจะรู้ว่าหมายถึงใครสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ